เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2554 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องอเนกประสงค์ 3 ชั้น 2 อาคารหอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ นางเตือนใจสินธุวานิก รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม หลักสูตร การป้องกันและระงับอัคคีภัยเบื้องต้น โดยมีนายเสมอนิ่มเงิน เลขานุการกรมกล่าวรายงาน วัตถุประสงค์ในการฝึกอบรมครั้งนี้ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องการป้องกันอัคคีภัยในองค์กรของกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดระดับความสำเร็จของการดำเนินมาตรการโครงการตามนโยบายกำกับดูแลองค์การที่ดี และเป็นการวัดความรู้หรือ KM ตามประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 3 ในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารและพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถเป็นที่ยอมรับอย่างมืออาชีพ และมีความพึงพอใจในการปฏิบัติงานโดยมีเจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์เข้าร่วมการฝึกอบรมจำนวน 50 คน มีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองสมุทรปราการเป็นวิทยากรให้ความรู้ความเข้าใจ